เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย นวดละไม
จะบอกว่าท่านวดทุกท่านะคะไม่ได้ออกแบบมาเหมาะสำหรับหมอนวดทุกคน ดังนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ท่านวดให้เหมาะสมกับหมอนวด แล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าด้วยค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นมาจากมีพี่ๆเพื่อนๆนะคะใน Facebook TikTok Instagram ทักมาสนใจที่อยากจะเรียนนวด ครูแหวนก็เลยชวนครูตุ๋ยว่าเราไปเปิดคลาสที่เมืองไทยกันดีกว่า เพราะว่าครูตุ๋ยมาจากฝรั่งเศสครูแหวนก็มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เลย tag team กันมาเปิดคลาสที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในคลาสจะมีนวดแบบ การยืดเส้นนะคะแบบ advance แล้วก็การยืดเส้นโดยใช้ผ้านะคะยาวขนาดยาวขนาด สี่ เมตร ในการช่วยยืดลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าตัวใหญ่ แล้วก็สามารถยกได้ค่ะ ถ้ามีคนสนใจเรียนสามารถทักแชทใน Facebook TikTok แล้วก็ Instagram ได้ค่ะ เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวดละไม